นักข่าวย่อมต้องถามต่อว่านี่คุณเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานไหม
ตัวแทนประชาชนคนนี้บอกคือมองว่าดิฉันเข้าไปเปิดหีบเฉยๆว่ามันไม่ได้ปิดอยู่ตามที่เขาพูด
กล่องปิดสนิท แน่นหนาอย่างดี ปิดเทปกาวแน่นเลย ในเรื่องของสาย cable tie อาจจะไม่ได้ใส่แต่ปิดกาวแน่นก็เลยเดินไปเปิดให้ดูว่าปิดกาวแน่น
ขณะที่มีตัวแทนคนหนึ่งใส่เสื้อสีแดงดันบุกเข้าไปดูหีบบัตรลงคะแนนที่อยู่ในรั้วเหล็กที่กั้นพื้นที่เอาไว้ ซึ่งบางหีบไม่ได้ถูกปิดล็อกด้วย เป็นภาพอย่างที่เห็นเนี่ย นักข่าวก็ไปถามว่าเข้าไปทำไมเธอบอกเข้าไปตรวจสอบหีบบัตรลงคะแนนเพื่อเห็นความขัดแย้งกับที่กกต.พูด
แล้วก็สะท้อนให้เห็นเลยว่าท่านกกต.ไม่ได้ลงมาดูพื้นที่จริงเลย
แต่เลือกที่จะแถลงไปอย่างนั้น
แล้วคนที่มาดูหน้างานก็ไม่ได้มาดูแล้วก็ไม่พูดอะไร
คือคงจะโต้ตอบทางฝั่งกรุงเทพกกต.ที่แถลงว่า ถึงไม่มี cable tie ก็มีเทปกาวปิด
ซีลเอาไว้
ไอ้นี่บอกไปเปิดดูเทปกาวตรงไหน
เนี่ยมันแย้ง
นักข่าวย่อมต้องถามต่อว่านี่คุณเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานไหม
ตัวแทนประชาชนคนนี้บอกคือมองว่าดิฉันเข้าไปเปิดหีบเฉยๆว่ามันไม่ได้ปิดอยู่ตามที่เขาพูด
กล่องปิดสนิท แน่นหนาอย่างดี ปิดเทปกาวแน่นเลย ในเรื่องของสาย cable tie อาจจะไม่ได้ใส่แต่ปิดกาวแน่นก็เลยเดินไปเปิดให้ดูว่าปิดกาวแน่น สะท้อนอะไรบ้าง สะท้อนให้เห็นว่าท่านไม่ลงมาดูพื้นที่จริงเลย แต่ท่านเลือกที่จะแถลงออกไป คนที่ท่านส่งมาดูหน้างานก็ไม่เดินมาดูแล้วก็ไม่พูดอะไร แต่คนที่พูดคือคนที่ไม่ได้มาดูหน้างาน ก็เลยเปิดให้ท่านดูค่ะเผื่อว่าท่านจะได้เห็นเรียกท่านจะให้มากับหนูได้ละค่ะแต่ท่านไม่ออกมา เพราะฉะนั้นหนูจึงขออนุญาต ใช้ วิจารณญาณตัวเองเดินเข้าไปเปิดให้พี่ๆดู เพราะว่าตอนที่หนูเป็นคนขอให้เขาขนหีบลงมาไว้ตรงนี้
เนี่ยคือทางนี้แถลงว่า ก็อยู่ในขั้นตอนการยุบรวมหีบไง cable tie ไม่มีเพราะมันรวมหีบไปแล้วเขาติดสกอตเทปกาว
ซีลเอาไว้แน่นหนาใครก็เปิดไม่ได้
ไอ้ฝ่ายที่เข้าไปนี่ไงเอานิ้วเขี่ยเปิดอยู่อย่างนี้ บอกแถลงไปได้ยังไงไม่มาดูหน้างานจากนั้น ปัญหาคือหันมาหาร้อยตำรวจเอกชนินทร์รองเลขากกต.ซึ่งเป็นตัวขออภัยอยู่ที่นี่
คือท่านเป็นคนเดียวที่เห็นหลักฐานต่างๆตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
ปรากฏหายไปแล้ว
ท่านไม่ได้อยู่ในสนามแบด
รองชนินไม่ได้อยู่ในสนามแบดมินตันหายไปตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ย ก็มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเดินออกตามหาปรากฏว่าไปเจออยู่ในม้านั่งในลานจอดรถ
ของสนามแบดที่อยู่ด้านหลังอะค่ะ
แล้วก็มีเสียงตะโกนให้กลับไปชี้แจงกับประชาชนรองชนินบอกกกต.ใหญ่ชี้แจงไปแล้ว แต่ประชาชน
บอกท่านน่ะเป็นคนที่เห็นหลักฐานจริงท่านลงพื้นที่จริงอยู่คนเดียว
จริงๆออกไปตอนไหนก็ไม่รู้นะ ก็ไปนั่งอยู่ตรงลานจอดเนี่ยท่านผู้ชมมีบรรยากาศดีอย่างนี้เนี่ย
ไม่ออกไปอธิบายอะไรเลยใช่ไหมครับ กี่นาทีครับ คุณต้องตอบคำถามประชาชนให้ได้ครับ คุณจะมานั่งสบายใจอย่างนี้ไม่ได้ เพราะคุณคือคนที่อยู่ในพื้นที่ คุณคือคนที่ลงพื้นที่ คุณคือคนที่ถ่ายรูปกับหลักฐาน คุณคือคนที่เจรจากับประชาชน คุณจะมานั่งเงียบอย่างนี้ไม่อธิบายอะไรให้ประชาชนเข้าใจไม่ได้ นี่คุณทำหน้าที่ยังไง
พอมันดูกดดันมากทีเดียว